ยังไงครับ 20เอาห่อหนึ่ง ปลาอะไรอ่ะ
ปลาขูดจ้ะ เอากี่ห่อคะ
ห่อเดียว ห่อนี้
ห่อนี้นะพี่นะ จ้าขอบคุณค่ะ
นี่ก็ห่อหมกที่ซื้อมานะครับ20 บาทนะ น่ากินครับสีสัน แต่นี้มันไม่ใช่ห่อหมกแบบอีสานแท้นะถ้าอีสานแท้จะ ปลาเป็นชิ้นๆก็สับมันเป็นตัวนะครับ ออกข้างล่างเป็นกระหล่ำเสียดายถ้าเป็นใบยอนะจะอร่อยกว่านี้นะ สีน่ากินมากครับ ขอกัดเลยฮะ อร่อยครับ รสชาติเข้มข้นมาก เผ็ดถึงใจครับ ไม่ใช่ห่อหมกเด็กๆนะ แล้วเนื้อแน่นนะเนื้อปลาเนี่ยแน่น แต่บางนะ ผักเยอะหน่อย เนื้อปลาแน่นแบบ เป็น ยังกับเบอร์เกอร์ อร่อย แต่ละที่แต่ละอำเภอก็มีอะไรไม่เหมือนกันเนาะ ถ้ามา เมืองไหนไม่ได้ไปเดินตลาดนัดเดินตลาดสดนะครับ ถือว่ายังไม่ถึงโอ้ล้ม ฝุ่นมา เห็นไหมครับฝนมาครับฝุ่นมา แต่ ฝุ่นลงมัน ยังดีมันเฉียดผมไปหน่อยนะ เดี๋ยวต้องรีบทานครับ ก็ไว้ก่อนนะครับ พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ห่อหมกที่ศรีขรภูมิครับผม เก็บเรื่องราวเล็กน้อยๆแบบที่คนอื่นเขาไม่ทำเนี่ยครับผมก็จะทำนะฮะ